พระพุทธเจ้าเคยกล่าวว่าตถาคตไม่มีครูอาจารย์ แต่ก็เคยมีอาจารย์สอนพระองค์ฝึกเข้าฌานสมาธิ มันไม่ขัดกันหรือ พระเจ้ามิลินกล่าวว่า พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ตถาคตนี้ไม่มีครูอาจารย์ ไม่มีใครเสมอเหมือนในโลก แต่พระองค์กลับเคยตรัสว่า อาราลดาบสเป็นอาจารย์ของพระองค์ ถ้าอย่างนั้นที่พระพุทธเจ้ากล่าวอย่างนี้ก็ดูขัดกันสิ พระนาคเสนกล่าวว่า พระพุทธเจ้าตรัสทั้งสองคำนั้นไม่ขัดกันเลย เพียงแต่ตรัสในความหมายต่างเวลากัน เมื่อพระพุทธองค์ตรัสว่าไม่มีครูบาอาจารย์ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน นั้นเป็นการตรัสหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ในเวลานั้นไม่มีใครสอนธรรมะได้สูงกว่าพระองค์ได้ ไม่มีใครเทียบได้ ส่วนที่ตรัสว่าอาราลดาบสกรามโคตนั้นเป็นอาจารย์ หมายถึงในสมัยที่พระองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ในช่วงที่ยังเป็นโพธิสัตว์นั้น พระองค์มีอาจารย์อยู่ห้าประเภท คือ หนึ่ง พราหมณ์แปดคน ที่ทำพิธีอวยพรและประกอบมงคลในวันประสูติ นี่เป็นอาจารย์องค์แรก สอง พราหมณ์ชื่อสัพพนิมิต ผู้รู้เวทมนต์และตำราพยากรณ์ พระเจ้าสุทโธทนะทรงนำพระโพธิสัตว์มาฝากให้ สอนศิลปวิชา นี่เป็นอาจารย์องค์ที่สอง สาม เทวทูตสี่ คือเทวดาที่จำแลงมาเป็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และบรรพชิต ทำให้พระโพธิสัตว์เกิดความสลดใจ ละความยินดีในโลก จึงออกบวช นี่เป็นอาจารย์องค์ที่สาม สี่ อาราลดาบส กาลามโคต ผู้สอนสมาบัติขั้นสูงให้พระโพธิสัตว์ นี่เป็นอาจารย์องค์ที่สี่ ห้า อุทกดาบส รามบุตร ผู้สอนสมาบัติขั้นสูงอีกวิธีหนึ่ง นี่เป็นอาจารย์องค์ที่ห้า อาจารย์ทั้งห้าเหล่านี้สอนเพียงโลกียธรรม คือธรรมะที่ยังไม่สามารถทำให้พ้นทุกข์ได้ ทำให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ได้ แต่ไม่มีใครสามารถสอนโลกุตตรธรรม อันเป็นหนทางตรัสรู้ ความพ้นทุกข์อันประเสริฐได้ เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว จึงเป็นผู้ไม่มีครูบาอาจารย์ และไม่มีใครเสมอเหมือน บรรลุธรรมแล้วกดติดตาม